โอเคเรามาตรวจนับสินค้ากันนะครับ
ใคร
หรือว่า
เพื่อนๆ
ตัว
ห้องในห้องใครห้องใคร
ต้องตรงนี้
ห้องที่อาบน้ำไหม ใช่ไหมอาตาว่า
ใครอะโกไว้หรือว่าใคร โกไว้แน่นอนสีดาว ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ดูดีๆที่ใคร
พยายามอัดให้โดนโอเค
มีคนอื่นไหมอ่ะ
เจอแล้วนะครับขอบคุณครับ
เห็นไหม โกไว้หรือว่าโกไว้ หรือว่าไอ้ดาวอ่ะ หรือว่าใคร หรือว่า ตัวนี้เหรอ
ใช่
ตาแผ่นดินนะครับเพื่อนๆ
ตัวไว้ตัวไว้ตัวไว้เฮ้ย
2 4
ก็ไม่เหมือนตัวไว้เลย รวมพอเหมือนตัวไว้เลย
โอเค นับกันเลยนะครับเร็วๆนะครับเพื่อนๆ
อร่อยไหม
ไม่กินเลย
มันแข็งใช่ไหมลูก
2 4 6 8 10 12 14นะครับ
เลียให้ทุกลูกก่อนนะคุณถึงจะได้แย่งกินไม่ได้ใช่ไหม
เรียนลูกแล้ว
14 15 16 17
สกปรกจังเลย นี่ เดี๋ยวไปขึ้นที่นอนอีกแล้วนี้
18 19 20 21
ไอเนี้ยรอยรองเท้าน้องมันสกปรกจะตาย
22 23 24 25 26 27
แล้วเดี๋ยวน้องขึ้นไปขึ้นที่นอนเจ็บๆอีกโควิดติดเท้าไหมเนี่ย
28 29 30 31 32 นะครับ
เอาออกเร็วเอาออกเร็ว
32เหรียญถูกต้องนะครับที่นับนี่คือกลัวเกินนะครับ
นี่จับเซิร์ฟอีกแล้ว
จริงๆนะครับเพื่อนๆคือ
เซิร์ฟเนี่ยรอยตีนโกเอ๋ด้วยรอยตีนน้องด้วย
กลัวเกินนะครับ 32เหรียญถูกต้องนะครับ
ด่าใหม่ดิเอาคืนนะ
2 1 บาทเขียน
น้องบอกน้องเมื่อกี้น้องจะพูดกับโกเอ๋เพราะใช่ไหมคะ
1 บาทแล้วก็ 2505รับมาที่เหรียญละนะครับ4 บาทนะครับไปขายต่อ9บาท
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อะไรของมัน
จบ1รายการนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับ ต่อไปนะครับ
เล่นแล้ว
ไอ้บ้า
เอาคืนมา
ไม่ให้
ขอบคุณสำหรับทุกความไว้วางใจนะครับเพื่อนๆมาดูกันต่อเลยนะครับ
ก็ไม่แล้วเหรอ
น้องว่าผมนี่ว่าน้องว่าใช่ผมตรงนี้
รายการเยอะมากเลยครับเขียนมาแบบ ละเอียดทุกแผ่นเลยนะครับ
ไม่ใช่ตอนนั้นก็ไม่บอกว่าตอนนี้อ้วนเป็นหมูแล้วเนี่ย
ตอนนี้จะพอไหมตอนนี้
1 2 3 4นะครับ4 เหรียญนะครับ
เออหนูมันว่า
ตอนนี้ก็สวยนะเฮ้ย
สวยไหม
สวย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวก็กลับไปผอมเลยนะ พูดแล้วเริ่มอึดอัดแล้วเริ่มเบื่อ
4เหรียญนะครับ
แล้วมีภาพอะไรอีกไหม
5 บาท แล้วก็
อะไรเนี่ยนอน
2515นะครับติดรับซื้อเหรียญละ30 บาทครับเพื่อนๆรับซื้อเหรียญละ 30 บาทนี่เป็นใบที่2แล้ว
ไม่เห็นมีของเลย
เราวางฝั่งไหนดีวางฝั่งนี้ก็ได้เสร็จแล้วเราวางฝั่งนี้ไป
ก็อยู่ตรงกลาง
นี่ใคร
ตรงกิ๊บ
เออถูกต้อง
โอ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 
นี่เนี่ยตามมาดูดิ นี่ใครนี่ใคร
เด็กๆกับน้อง
น้องไหนอะ
น่ารักตากับเด็กๆไง
น่ารักไหม
น่ารักไหม
เหรียญ10 สตางค์ครับเพื่อนๆ
ไม่น่าโตขึ้นมาเลย
เหรียญ10สตางค์นะครับเรามาดูกัน10สตางค์2500 4เหรียญนะครับ10สต2500นะครับ ให้นะครับ
มีภาพอะไรให้นางดูอีกไหม
ให้เหรียญละ 10 บาทครับเพื่อนๆ
ภาพโกไหมอะตาวอะ
ก็อินโฟอยู่นะ
ฮะ
ก็อินโฟอยู่นะ
อินโฟคืออะไร
ไม่ใช่โฟ
แล้วก็1เหรียญ5สตางค์นะครับ บาทนะครับ แล้วก็24เหรียญนะครับ เหรียญ25ตังค์นะครับเหรียญละ2บาท16เหรียญนะครับ50สตอนะครับ2500นะครับ2บาทครับ
แม็กกิน เยอะ
3เหรียญดีบุกครับเพื่อนๆ10บาทครับ
ที่บ้านอะไรนะ
อันละ2บาทนะครับจำนวน5เหรียญนะครับ50สตางค์นะครับ2523นะครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น4เหรียญนะครับ25 สตางค์2520นะครับ2 บาท โอเคครับ ต่อไปนี้จะเป็นเหรียญนะครับ
ได้กิน
เหรียญ20 บาทครับเพื่อนๆ30 บาทครับ15 บาทครับ นาคนาขวัญครับ10 บาท
ใครกินไก่ทอดมั่งยกมือขึ้น
ไม่รู้นะ เดี๋ยวหน้าประตูมีคนอยู่
เหรียญ2 บาทครับ ให้5 บาทครับ
โอ้ยกลัวมากเลยน้องรู้ไหมตอนเด็กเดินย่องมาเมื่อกี้เห็นโกยย่องไหมเห็นไหม โกยกลัวว่าจะมีแบบนั่งกอดเข่าอย่างเงี้ยแล้วก็หันหน้ามา
โอเคครับ2 บาทครับ
มันพูดเยอะไม่ได้
5 บาท
เออน้องหยุดกินเลยว่ะโกยลืมไปว่าน้องไอ
1 เหรียญนะครับ
ไม่ใช่ หนูพูดไม่ได้
รู้แล้วว่าน้องทำอะไร
เหรียญ20 บาทครับ
อะไรอ่ะน่าเกลียดเหมือนอัตตาเลยอ่ะ
เป็นเพราะ
เหรียญนี้สภาพดูดีหน่อยนะครับ
ให้โกยใส่ขายของได้ไหม
ให้40เลยครับ
เดี๋ยวคนเขากลัวเดี๋ยวคนเขากลัวไม่ซื้อหรอก โอ้ยแชร์และกูจะพูด
บางครั้งก็จะได้แบบ30บางครั้งก็จะได้40นะครับ
โอ้ยยัง
อยู่ที่สภาพนิดนึงครับถ้าเหรียญพวก20 บาท
เอาอะไร เล่นเฟซอยู่ข้างบนเหรอ เอ้ยซิมไหนดิ
แชร์อีก
ซิมไหนเร็วซิมไหนเร็วซิมไลน์
แชร์เลย
เออ เอ้ยหาที่พักตอนแก่แล้วเนี่ย กินอะไรวะ surfboard นี้เอาไปด้วยไหม
เอาสิจะได้เอาไปเล่น จะได้เล่นบ่อยๆ
เล่นไม่ได้มันเป็นที่ทรายทรายเล่นยากเอาที่ตักทรายไปนะ
เหรียญนี้ค่อยให้ราคานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นของแท้จะได้ราคาเยอะ
หนูบอกป๊าป๊าแล้วหนูจะเอาสองชุดเลย
เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ด้วยน้ำยาล้างเงิน
โอ้ชุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แท้ก่อนนะครับ
ได้ด้วยกันแหละ
ถ้าเป็นของแท้จะได้
มี บล็อกที่เป็นแบบใส่ทรายไปวาดแล้วก็เป็นรูปด้วยแหละ
หลายเงินนะครับ ถ้าเป็นของปลอมก็ได้แค่ 20ครับ
มีทั้งสองมีมินเนี่ยนกับธรรมดา
อืม
ก็ไม่เอาไหน
เอามินเนี่ยนละกัน เอามาแบบสองชุดเลยนะ
โอเคหนูเลือกสองชุดไปแล้ว
เอากระบะมาใส่ทรายด้วยนะรถกระบะ
เหรียญละ 15 บาทนะครับ
กระบะทรายเหรอ
3 เหรียญครับ
ให้มันมาทุกทรายไงแล้วก็ใส่ทรายให้เรา
10 บาทวาระนะครับ 10 บาท 2 สี
โอ้ยหนูไม่มีกระบะทรายไม่มี
โอเค
กระบะทรายไม่เป็นแล้วมันของเล่นน่ะ
ดีบุกเสื่อมนะครับ
โอ้
10 บาท 1 เหรียญนะครับ
ไม่มี ไม่มี
นี่
นี่ให้ 15ครับสวยครับ
ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะ
โอเคโอเคโอเคหนูบอกป๊าแล้วหนูเอาทั้งมินเนี่ยกับธรรมดา
อืมเรามีอะไรอีกบ้างไปเล่นได้อีก
แล้วก็เป็น
ดีใจไหมได้ไปเที่ยวดีใจไหม
เหรียญนี้เหรียญเดียวยังไม่ให้ราคานะครับ
พวกบอลอะไรเงี้ยบอลไว้ อ๋อรู้แล้ว เอาฟอสซิลเนี้ยที่เป็นแบบไว้ให้ไว้อย่างเงี้ยใส่ซอสแล้วก็แฟตนี้เอาไปฝังอะเอาไปฝังแล้วค่อย
เอาห่วงยางไปด้วยนะ
แล้ว มึงยางโอ้ยชูชีพดีกว่าชูชีพมันลอยน้ำด้วย
เออ <laughs> ใจจริงเออชูชีพไปด้วยนะคะ
โอเค
อย่าลืมชูชีพแล้วกัน
แขวนไว้อย่างนี้เดี๋ยวคนเห็นเขาคิดว่าบ้านนี้เป็นบ้านผีสิง หน้าเหมือนน้องเลยนี่
เอาไปไว้หน้าบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาเอาไปดูนะกลางคืนนั้น จริงๆแล้วน้องหาน้องร้องไห้อีกก็คนขโมยของน้อง จริงบอ แมนบอ
ไม่เลย
แมน แมนบอ น้องตอบเลยว่าแมนกูชอบพูดน้องคำว่าแมนแมนบอ
โทษนะครับ
เหลงเจงแมนบอแมงเหลงเจง ไปเครื่องบนนี่แล้วเหลงเจงกินเสร็จแต่ยังอ่ะ กินเสร็จยังอ่ะ ไม่สักทีเหรอตอบไปไม่สักที ตอบเร็ว ไปเลย ปากกาถูกมึก
ชนะแล้วต้องกิน โอเค โอเค ให้หนูนี้นะให้หนู ดู
โอเคให้15 บาทไปเลยครับ
โฉนดครับ โอ้โห เอ๊ะ
โอ้ย โอเคครับ มา2ห่อสุดท้ายนะครับ
ไป
โอเค
เอ๊ะ
อันนี้มาเป็นห่ออยู่แล้วครับ ออกมาแล้วไม่เป็นไร เขียนจำนวนมาแล้วนะครับ ง่ายครับง่าย ไว้แทงแล้วครับ แทงแล้ว
เดี๋ยว
ที่ต้องการคือกระดาษนี้แล้วครับ กี่เหรียญ 41 เหรียญครับ 41 เหรียญนะครับ วัด เหรียญละ 3 บาทครับ
ทำ
75 เหรียญครับ เหรียญเรือครับ เสร็จครับผมก็ขาดแต่เหรียญเดียวนะครับ ว่าเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้จะได้คิดเงินเพิ่มให้เพื่อนๆอีก แต่ถ้าเป็นเหรียญปลอมก็ได้ 20 บาทครับ รอสอนะครับ 1272 นะครับ 1272 1 เหรียญนะครับ
ฮะ
ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
โอเล